อะไรที่เป็นปัจจัย ที่ทำให้คุณณรงค์และโทเรเนี่ยประสบความสำเร็จในวันนี้
สิ่งแรกผมคิดว่าเรื่องของการบริหารงานบุคคลเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเพราะว่า ทุกอย่างถึงแม้เราจะใช้เครื่องจักรทุกวันนี้เนี่ยแต่ว่าเราก็ยังต้องพึ่งพา บุคลากรที่มีความสามารถนะครับในการนำพาบริษัทไปสู่จุดหมายเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะครับซึ่งทางบริษัทเราก็ยังเห็นถึง บุคลากรนะครับซึ่งเราจะต้องปั้นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นนะครับ ซึ่งคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากๆที่ทำให้โทเรยืนหยัดมาได้จนทุกวันนี้ครับ
ถ้าผมจะถามว่าในการพัฒนาคนในประเทศไทย เราจะทำให้สำเร็จอย่างโทเลได้ไหม
ผมคิดว่าได้นะครับคิดว่าน่าจะได้นะครับคือ การพัฒนาคนไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่างชาติหรืออะไรก็ตามนะครับเนื่องจากโทเรเป็นบริษัทในเครือของบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นนะครับและบังเอิญผมได้เป็นผู้บริหารคนไทยคนเดียวระดับสูงคนไทยคนเดียวในองค์กรนะครับเราก็พยายามที่จะให้เล็งเห็นถึงความสามารถนะครับแล้วก็ศักยภาพของคนไทยที่เรามีอยู่นะครับด้วยการผสมผสานในการบริหารระหว่าง การบริหารงานของญี่ปุ่นกับไทยเข้าด้วยกันนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จ มากพอสมควรนะครับ
และมีปัญหาอะไรไหมครับในการปรับใช้วัฒนธรรมองค์กรของญี่ปุ่นกับของคนไทย
เรื่องอันนี้คงต้องมีแน่นอนปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังน้อยเราญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยมีความใกล้เคียงกันในหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะความคิดของบุคลากรหรือความคิดของมนุษย์ในมนุษยชาติของเรานะครับในความคิดจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นักเพียงแต่วิธีการทำงานวิธีการคิดเนี่ยอาจจะมีข้อแตกต่างกันซึ่งเราก็มักจะดึงข้อดี ของญี่ปุ่นที่มีอยู่เนี่ยมาปรับใช้ค่ะเดียวกันเราก็ต้องดึงข้อดีของไทยเราที่มีอยู่ค่ะที่ญี่ปุ่นขาดเนี่ยมาผสมผสานกันให้ ได้กลมกลืนมากที่สุดนะครับ ข้อแนะนำของผมเนี่ยสิ่งแรกเลยคือเราต้องรู้จริงว่าสิ่งที่เราต้องการและเราอยากจะได้เนี่ยคืออะไรนะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะเน้นบุคลากรของเราพอสมควรเรื่องของ องค์ความรู้ต่างๆที่จะต้องรู้จริงในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราจะผลิตหรือจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสิ่งแรกเนี่ยความรู้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ
ต้องมีความรู้จริงใช่ไหมครับ
ต้องมีความรู้จริงครับ
ครับแล้วต้องมีความสามารถตามความรู้นั้น
ด้วยครับ
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยทางบริษัทก็ต้องมี แผนการหรือว่าต้องครับ
แผนการหรือ tools ต่างๆหรือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเพื่อที่จะให้พัฒนาไปตามเป้าหมายหรือรังเดิมดำเนินไปด้วยกันได้ดีนะครับ